สวัสดีค่ะ นะคะทักทายค่ะที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธค่ะเหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะก็เข้ามาเจอกันกับเซลล์ติ๋วอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะเรามาเปิดตัวกันที่นะคะรถกระบะมิตซูบิชิไททันตัวเตี้ยหน้าหล่อของเรานั่นเองเข้ามาแล้วนะคะโฉมใหม่นะคะสภาพป้ายแดงค่ะคุณลูกค้าแต่ราคาเบาๆนะคะแน่นอนใครที่หารถกระบะตัวเตี้ยใช้งานอยู่นะคะห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับรอบเย็นของเราแบบนี้นะคะบอกก่อนว่าที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธค่ะโปรดีโปรแรงออกรถวันนี้นะคะแถมเงินกลับบ้านทันทีค่ะ 10,000 บาทนะคะและก็บัตรเติมน้ำมันให้อีกนะคะ 1,000 ค่ะคุณลูกค้า 500 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้ารีบๆกันเลยนะ แชร์ก่อน
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะเน้นรถเข้าใหม่รัวๆเลยวันนี้
จ้ะ
6 คันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้นะคะ เอาใจตัวเตี้ยขาแซดขาซิ่งสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ขอบอกว่าปีใหม่มากกับปี 19 และที่สำคัญค่ะ แม็กหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะคะ
ทักทายกันหน่อยแล้วใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะนะคะอยากชมรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะก็พิมพ์เข้ามาได้ค่ะคุณลูกค้าสำหรับพิกัดโชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธค่ะนะคะอยู่เส้นถนนชบ3009นะคะเส้นสนามกอล์ฟบูรพาทางไปปากร่วมบ่อวินนั่นเองนะคะคุณลูกค้าบอกเลยนะคะมาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะคุณลูกค้าออกง่ายอนุมัติไวไฟแนนซ์มีให้เลือกมากมายหลายไฟแนนซ์ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะเปิดใจให้เรา ให้คำปรึกษาทุกเคสจ้า
ทักทายทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเนาะยังทันกับพี่ขายยังไม่ได้ไลค์ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เร็วนะคะ ช่วยกันแชร์นิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จัดเต็มเลยด้วยรถกระบะแคปนะไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือว่าตัวสูงจัดไปเลยค่ะสำหรับชั่วโมงนี้
จ้ะ
ไม่มีอะไรฮอตเท่าฟอร์ดของเราแล้ว นะคะฟอร์ดวันนี้มารัวๆเลย 5 คันรวดค่ะ ใครที่เป็นสาวกฟอร์ดเรนเจอร์ห้ามพลาดเลย แถมด้วยคันนี้เลยตัวเตี้ยนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
7คนดูสวัสดีค่ะ
ทำไมของติ๋วมันไม่เด้งอะ ของติ๋วไม่ขึ้นอะไรเลยขึ้นช้ามากนะคะ
ไม่มีคนดูหรอ 10 คนดูค่ะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะนะคะโชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธานะคะรถมือ2คุณภาพรถบ้านคัดเกรดค่ะคุณลูกค้าการรับประกันของเรานะคะรับประกันให้เต็มที่นี่แบบยืนยาวกันไปเลยนะคะ1ปีหรือว่า 10,000 โลกันไปเลยค่ะรับประกันไดชาร์จไดสตาร์ทแบตเตอรี่นะคะและก็จะมีเครื่องยนต์นะคะคุณลูกค้ามั่นใจได้นะคะออกรถที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนการันตีเลยนะคะคุณลูกค้ารีวิวเยอะแยะนะคะมารับรถกันเยอะแยะมากมายนะคะคุณลูกค้าเนาะยังไงใครสนใจรุ่นไหนนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยทางเพจเจ๊คำปุ่นยุทธค่ะนะคะเบอร์โทรอยู่หน้าเพจแล้วนะคะยังไงก็โทรหาโทรเข้ามาปรึกษาได้ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะคะ
ปรึกษาได้นะคะ
ใช่
ยกเว้นปัญหาหัวใจค่ะ ปรึกษาเรื่องรถได้นะ เรื่องเงินกับเรื่องหัวใจเอาไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยว ขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่ง
ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะทั้ง 21 ท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้ใครที่ตามหารถกระบะไว้ใช้งานผ่อนไม่แพงราคาน่ารักวันนี้จัดไปเลยนะ มีเพื่อนบอกเพื่อนไปเลย
แนะนำมาได้เรื่อยๆค่ะคุณลูกค้านะคะวันศุกร์นี้นะคะวันหยุดวันแรงงานนะคะใครที่แบบว่า หยุดงานการ รถใช้งานนะคะก็แวะเข้ามาได้ร้านเราเปิดนะจ๊ะไม่ได้หยุดขอแจ้งไว้เลยค่ะคุณลูกค้าออกรถนะคะดาวเริ่มต้นกันที่0 บาทเท่านั้นนะคะแถมฟรีทุกค่าดำเนินการนะคะคุณลูกค้าอยู่บ้านก็ออกรถได้ไม่ต้องออกมาให้ยุ่งยากนะคะแดดร้อนเปลืองน้ำมันนะคะคุณลูกค้าไฟแนนซ์วิ่งเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านถึงหน้าบริษัทนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณลูกค้ายังไงลองส่งเอกสารมาให้เราดูก่อนได้ยินดีให้คำปรึกษาไม่ต้องเกรงใจนะลูกค้านะโทรมาก็ได้ถ้าใครใจร้อนไม่อยากส่งเอกสารมาอะไรแบบนี้นะคะปรึกษาได้เลยเบอร์โทรติ๋วเบอร์โทรบิ๋มเบอร์โทรเจ๊คำปุ่นอยู่หน้าเพจแล้วนะคะเลือกโทรได้เลยจะโทรหาใครนะคะลูกค้าเนาะนะคะแจ้งก่อนเลยนะคะไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะลูกค้าออกรถ0 บาทมาเยอะแล้วนะคะสำหรับท่านที่แบบว่าไม่มีเครดิตเลย
นะคะไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะคะ
ใช่
ทักทายทุกคนเลยนะคะใครที่อยากชมรถรุ่นไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะด้านหลังของน้องติ๋วนะตัวเตี้ยหน้าใหม่ปี 19 แม็กหล่อยางใหม่สภาพนางฟ้านะสภาพป้ายแดงได้เลยคันนี้นะคะใครมองหารถแบบว่ามือสองสภาพป้ายแดงจัดไปเลยคันนี้นะคะ
ใช่เข้ามาใหม่เลยนะลูกค้านะอันนี้แบบยังไม่ได้ล้างนะคะแค่แบบฉีดๆแบบว่าให้คุณลูกค้าได้ชมกันเฉยๆนะคะเข้ามาใหม่ผ่อนถูกมากผ่อนเริ่มต้น 7,700 บาทนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเป็นตัว GLX นะคะคุณลูกค้าแนะนำค่ะนะคะอยากได้
จ้ะ
คันนี้มาพร้อมกับแม็กเวลด้วยนะคะลูกค้าสวยมากนะคะไม่วิ่งแค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะคันนี้ นะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะตอนนี้คอมเมนต์ไม่เด้งไม่อะไรเลยนะคะมีใครคอมเมนต์มาหรือเปล่าใครที่เข้ามาแล้วนะคะทักทายกันกับติ๋วด้วยเนาะนะคะอยากดูอยากชม
ไม่มี
พิมพ์กันเข้ามานะคะสำหรับสาวก Ford Ranger นะคะวันนี้นะคะเข้ามาทั้งหมด5คันด้วยกัน
สุดยอด
นะคะ นะคะจองกันสนั่นหวั่นไหวค่ะคุณลูกค้าค่าจอง500 บาทฟรีทุกค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนค่าภาษีพรบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะบอกเลยว่าออกรถกับเรานะคะคุ้มมากเดี๋ยวให้พี่บิ่มพาชมรอบๆคันเนาะไป
สำหรับคันนี้นะคะใครที่มองหารถปีใหม่สภาพป้ายแดงจัดไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ Mitsubishi Triton นะคะมาพร้อมกับตัวเตี้ยหน้าใหม่โทนสีบลอนเงินนะคะใครที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นแฟนคลับตัวยงของไททันคุณพี่แนะนำคันนี้เลย นอกจากจะได้ปี 19 แล้วนะ เราให้แม็กหล่อๆแบบนี้เลย อันนี้คือเปลี่ยนให้เลยนะคะเปลี่ยนเรียบร้อยคุณพี่ขาสวยงามมากไม่ต้องไปเพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรเองเลยนะคะแม็กหล่อเข้ากันกับตัวรถสุดยอดเลยนะคะ ปี 2019 ย้ำนะพี่นะปีใหม่สภาพนางฟ้าสุดๆกันเลยนะ เดี๋ยวพาไปชมภายในห้องโดยสารนะคะ เมกาแคปแคปเปิดได้นะคะภายในห้องโดยสารไมล์โทนของสีดำนะคะไมล์วิ่งอยู่ 26,000นะคะไมล์วิ่งอยู่ 26,000ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันกระจกมองข้างสามารถพับปรับไฟฟ้าได้ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะสะดวกสบายแค่ปลายนิ้วเท่านั้นนะคะมันๆค่ะด้วยเกียร์ manual นะจ๊ะ นะคะสายบันเทิงก็ไม่พลาดค่ะ เครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 มีนะคะ ใครที่ตามหาอยู่สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวเตี้ยหน้าใหม่ของเรานะคะ Mitsubishi Triton Mega Cab นะคะ ตัวเตี้ยนะคะ ปี 19 คุณพี่ขานะ รถคันนี้ขอบอกว่าราคาไม่แพงอย่างที่คิด ได้ปีใหม่สภาพคัดเกรดนะคะ รถบ้านนะคะ เจ้าของมือเดียวออกป้ายแดงเลย และใครที่สนใจแคปหน้าจอ inbox เข้ามาได้เลย โอนจองไว้ก่อนได้ค่ะนะคะ มาดูรถจริง ๆ แล้วสามารถยกย้ายเปลี่ยนเป็นคันอื่นได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ
ค่ะนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับมิตซูบิชิตัว GLX ตัวเตี้ยหน้าหล่อของเราโฉมใหม่นะคะ อยู่ในสภาพแบบของป้ายแดงนะคะ อยู่ในโฉมของป้ายแดงต้องแจ้งแบบนี้ก่อนเลยนะคะ ไมล์วิ่งแค่ 20,000 กว่าโลนะคะคันนี้สวยจัดเต็มแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่แบบสวยโฉบเฉี่ยวนะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะนะคะ กระจังหน้าเนี่ยสีเดียวกันกับตัวรถด้วยนะลูกค้านะ อันนี้คือเขาปรับโฉมมาใหม่แล้วนะคะ ใครที่มองหารุ่นนี้อยู่นะคะ ก็ห้ามพลาดแล้วกันนะคะ คุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้น 7,700 บาทนะคะ แล้วก็มาในราคาเพียงแค่ 428,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้า ค่าจองถูกมากค่าจอง 500 บาทนะคะ ค่าจอง 500 บาทลูกค้าโอนจองมากับจิ๋วก่อนได้นะคะ อยากดูอยากชมรุ่นไหนนะคะ พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแนะนำทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวยกสูง ใครที่หารถกระบะมิตซูบิชินะคะ อยากได้โฉมหน้าใหม่ วันนี้ห้ามพลาดค่ะนะคะ มาทั้งตัวเตี้ยตัวยกสูงแต่ราคา เอาเริ่มต้นเพียงแค่0 บาทเท่านั้นนะคะ และก็ฟรีทุกค่าดำเนินการด้วยเนาะนะคะอาคานี้สนใจหรือเปล่านะคะ ถ้าสนใจหัวใจรัวๆมานะคะ แคปหน้าจอนะคะ เข้าไปสอบถามทางเพจเจ๊คำปุ่นยูสคาร์กันได้ค่ะคุณลูกค้า ออกรถวันนี้นะคะ โปรดีโปรแรงนะคะ แถมเงินกลับบ้านทันที 10,000 บาทนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ บัตรเติมน้ำมันให้อีก 1,000 ค่ะ คุณลูกค้าอยู่บ้านนะคะ คนดีไม่ต้องออกมาค่ะนะคะไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ทำสัญญาถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่อยากผิดหวังต้องมาที่นี่การันตีเลยนะคะ คุณลูกค้าทั้งให้สัมภาษณ์ทั้งรีวิวนะคะ แต่ละเคสเนาะอาคันนี้นะคะ มีใครสนใจหรือเปล่าเงียบกันหมดเลยนะคะคนดูเท่า
ไม่มีใครเมนเลย
คนดูเงียบมากนะคะสวัสดีทั้ง 25 ท่าน
คือคนดู 20กว่าคนจะไม่มีเมนเลยค่ะ
ไม่มีใครคอมเมนต์ทักทายได้นะลูกค้านะ พูดคุยได้นะคะ สวัสดีกันได้ค่ะ สวัสดีรอบยามเย็นค่ะนะคะ เจอกันที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูทค่ะเหมือนเดิมค่ะ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ 2 ช่วงเวลานะลูกค้านะ 11 โมงเช้านะคะ และก็รอบ 5 โมงเย็นนะคะ มาเจอกันแบบนี้ทักทายกันแบบนี้ทุกวันนะคะ กับติ๋วแล้วก็พี่บิ๋มนะคะ อย่าดูอย่าชมรุ่นไหนก็พิมพ์กันเข้ามาได้เดี๋ยวพาไปดูนะคะรถกระบะตัวยกสูงกันบ้างนะคะสำหรับไททันพลัสนะคะคุณลูกค้า
ปะ
นะคะคันนี้นะคะหล่อเท่สเปคไข่คะนะคะมาพร้อมกับสีดำนะคะโดดเด่นมากนะคะและก็หน้าใหม่แบบนี้เนาะลูกค้าเนาะบอกแล้วนะคะว่ารอบนี้ใครที่หารถกระบะมิตซูบิชิไททันนะคะแบบได้โฉมป้ายแดงนะคะรอบนี้นะคะคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะมิตซูบิชิไททันนะคะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีมาพร้อมกับรุ่นปี 2018 เป็นเกียร์ธรรมดานะคะราคาอยู่ที่ 488,000 บาทเท่านั้นนะคะรถสวยเดิมๆนะคะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวไปชมภายในกันก่อนนะคะ
สำหรับโฉมใหม่ของเรานะคะมาแล้วนะที่โชว์รูมนะเคยมีลูกค้าถามถึงกันอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับ
จ้ะ
Mitsubishi ตัวใหม่นะคะเข้ามาแล้วนะคะประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะคะ Mitsubishi Triton ค่ะ Triton Plus นะคุณพี่นะคันนี้เป็นตัวสูงสีดำนะคะ
จ้ะ
Mega Cab เปิดได้ใครที่มองหารถสวยใหม่ สวยเดิมสภาพนางฟ้ามาที่นี่ถูกที่แล้วค่ะกับเจ๊คำปุ่นยูสคาร์ของเราเพราะว่าเราคัดเกรดรถทุกคันเข้ามาแล้วนะคะ เน้นการใช้งานไม่ได้เน้นซ่อมนะคะนี่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสำหรับไมล์ของเขาอยู่ที่ 25,000 นะ25,000นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะระบบไฟฟ้าตัวคันเลย เกียร์ manual 6 speed นะคะหน้าจอจัดไปเลยเครื่องเล่นวิทยุ CD DVD MP3 นะคะคอนโซลกลางวางแก้วน้ำได้มาพร้อมกับเบาะผ้านะจ๊ะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะทุกท่านนะใครที่อยากชมรถรุ่นอื่นพิมพ์เข้ามาได้นะคะตอนนี้เรายังคงอยู่ที่ Mitsubishi Triton Plus นะคะกับคันนี้ Mega Cab ค่ะพี่หาไม้โทนของสีดำราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะรถปีใหม่โฉมใหม่นะไม่แพงอย่างที่คิด 488,000 บาท
ใช่แล้วนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,500 บาทเท่านั้นผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดด้วยคุณลูกค้าอย่ารอช้าค่ะหาแบบไหนรุ่นไหนชมไหนอยู่นะคะเข้ามาสอบถามได้อยากได้แบบไหนรถเก๋งรถกระบะรถ SUV ลูกค้าขานะคะมีแน่นอนค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีใครชอบหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าใครที่แบบมาชมมาดูย้อนหลังเนี่ยนะลูกค้านะก็เข้าไปคอมเมนต์ได้หรือว่าแคปหน้าจอเข้าไปสอบถามได้ทางเพจเจ๊คำปุ่นเนาะนะคะให้คำปรึกษาอ่ะก่อนที่จะไปคันต่อไปเรามาดูพิกัดหน้าโชว์รูมมาดูบรรยากาศหน้าร้านของเราก่อนก็แล้วกัน
ด้านหน้าโชว์รูมนะคะ สำหรับเจ๊คำปุ่นยูสคาร์ของเรามีทั้งหมด2สาขา มีทั้งหมด2สาขานะคะสาขาแรกค่ะที่พวกเราทั้งสองคนกำลังไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะ ถนนเส้นนี้คือถนนเส้นชบ3009นะคะเส้นจะไปนิคมอมตะซิตี้บ่อวินป่าร่วมนะคะสนามกอล์ฟบุรพาสนามกอล์ฟแหลมฉบัง นะคะตรงข้ามกับร้านอาหารเสียงนอกนะคะมาไม่ดูทางแชท inbox มาได้นะคะเดี๋ยวส่งแผนที่ให้
อ่ะเงียบกันหมดเลยนะคะแต่ก็มีคุณลูกค้ากดแชร์ให้นะคะมี4แชร์แล้วนะอ่ะมาคันต่อมานะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้เป็นรุ่น King Cab นะคะปี 18 จนปี 19 นะคะมาพร้อมกับสีส้มนะคะสีสันโดนใจแบบนี้คุณลูกค้าต้องแจ้งก่อนว่าส่วนลดนะคะก็น่าสนเหมือนกันนะคะคันนี้นะส่วนลดอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะจากราคานะคะ 418,000 เราไม่ขายนะคะคุณลูกค้าคันนี้ราคาเพียงแค่ 398,000 บาทเท่านั้น นะคะส่วนลดแบบจูงใจมากนะคะส่วนลด 20,000 บาทแถมเงินให้อีก 10,000 บาทลูกค้าค่าจอง 500 บาทเท่านั้นโอนมาจองก่อนได้ออกรถฟรีทุกค่าดำเนินการนะค่าจัดค่าโอนค่าภาษีพรบเราไม่เก็บค่ะคุณลูกค้าสนใจแวะเข้ามาหาติ๋วได้เลยโทรมาก็ได้นะคะอยู่หน้าเพจแล้ว สวยฟรีดาวแบบนี้พี่ค่ะพูดง่ายๆนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะคะที่นี่ค่ะจัดจริงออกจริงนะคะได้กันมาเยอะแล้วนะคะแต่ละคันแต่ละรุ่นนะคะสวยใหม่นะคะยิ่งเฉพาะปี 2019 นะคะตอนนี้มีเข้ามาเยอะมากไม่วิ่งแค่ 20,000 กว่าโลนะคะรถใช้งานไม่ถึงปีนะลูกค้านะเอาจริงนะคะคือใครที่แบบอยากได้รถสวยๆสภาพป้ายแดงเนาะแต่ราคาเนี่ยประมาณแบบมือสองอะไรแบบนี้ต้องลองแวะกันเข้ามานะลูกค้านะ อ่ะนะคะเดี๋ยวให้พี่บิ๋มพาเข้าไปชมภายในนะคะว่าจะสวยโดนใจขนาดไหนนะไปกันเลยค่ะ
ก็ไปดู สำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปคันนี้คือขอแบบเคลียร์คนดูแป๊บนึง40 คนเลยแต่ไม่มีใครเม้นต์ค่ะ
คอมเมนต์กันเยอะ
หรือว่ามีคนเม้นต์น้องไม่เห็นก็ไม่รู้คุณพี่ค่ะถ้ามีคอมเมนต์เนี่ยแล้วเราไม่อ่านเนี่ยแสดงว่ามันไม่เด้งต้องขอประทานโทษด้วย
ตกใจ
นะคะทุกคนเลย
จ้ะ
คนดูก็เยอะนะมาเรื่อยๆนะคะ
คนดูเยอะแต่ว่าไม่คอมเมนต์กัน
สำหรับภายในห้องโดยสารเดี๋ยวพาไปรับชมนิดนึงนะคะใครที่ชอบฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มแนะนำคันนี้เลยนะคะในสไตล์ของนิสสัน ภายในห้องโดยสารคันนี้คุณพี่ขานะเบาะเขาจะเป็นสไตล์เลยก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้ากำมะหยี่สุดนุ่มแบบนี้เลยค่ะสีครีมให้โทนสว่างนะคะ ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่คันนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed ด้วยกันนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะคะสำหรับนิสสันนะคะเขาจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการถอยหลังอีกต่อไป กว้างขวางมากนะคะสำหรับใครที่ตามหารถ กระบะราคาไม่แพงนะผ่อนสบายๆผ่อนเบาๆ คันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แนะนำนะคะ ปีใหม่นะคะรถบ้านคัดเกรดเช่นเคยนะคะสำหรับเจ๊คำปุ่นวิชา เดี๋ยวพาไปดูนิดหนึ่งสำหรับกล้องมองหลัง นะเขาจะอยู่ด้านท้ายของตัวรถนะคะ นี่เลยแนวฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้พร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังสีส้มเปรี้ยวจี๊ดถูกโฉลกกับคนเกิดวันไหนแนะนำเลย
ใช่แล้วนะคะคันนี้นะคะสีแบบเรียกเงินเรียกทองด้วยนะคะสีส้มนะคะสีมงคลนะคะเอาง่ายๆเลยเนาะนะคะสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะอ่ะ รถกระบะตัวเตี้ยกันบ้างนะคะวันนี้นะคะจัดเต็มพร้อมกับรถกระบะสวัสดีคุณพี่สวิตนะคะอยากชมรุ่นไหนนะคะพิมพ์เข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะอยากได้รุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมแล้วกันนะคะเอาไปต่อกันที่ตัวรถZ Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อของเรานะคะวันนี้นะคะจัดเต็มนะคะทั้งรถกระบะตัวยกสูงนะคะและก็รถกระบะตัวเตี้ยนะคะแต่ละคันนะคะจัดเต็มล้อแม็กเนี่ยมาครบชุดนะลูกค้านะสนใจก็ฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาให้ติ๋วได้นะคะคุณลูกค้านะคะออกรถนะคะโดยไม่ต้องใช้ตังค์เลยก็ได้นะคะสำหรับที่นี่นะคะออกง่ายอนุมัติไวนะคะมีเครดิตนะคะ 1-2 วันเท่านั้นนะคะรู้ผลเครดิตของเราอนุมัตินะคะใครที่ไม่มีเครดิตนะลูกค้าก็ประมาณ 3-4 วันประมาณนี้นะคะให้เวลาไฟแนนซ์ตรวจสอบกันนิดนึงนะคะเอามาต่อกันที่คันนี้ค่ะสำหรับ Toyota Hilux Revo Z Edition คันนี้นะคะสวยจัดเต็ม ชุดแต่งนะคะสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กนะคะแบบสปอร์ตมากเลยนะคะคันนี้ผ่อนไม่แพงด้วยนะคะผ่อนไม่แพงเลยนะสนใจก็ฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาได้นะคะสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นปี 2019 เนาะไมล์วิ่งแค่ 5,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะไมล์วิ่ง 5,000 กว่าโลนะเดี๋ยวให้พี่บิ่มพาไปชมภายในจ้ะ
สำหรับใครที่ชอบรถแต่งกับพี่ขานะคะวัยรุ่นนะคะจัดไปเลยคันนี้นะคะสำหรับ Z Edition ของเราไม่ปี2019สวัสดีคุณพี่กฤษ
ใช่
ค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับคันนี้คุณพี่ขา Z Edition นะคะวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นสร้างตัววัยรุ่นทั้งหลายนะคะที่กำลังมองหารถแซดแบบ
จ้ะ
สเกิร์ตแต่งรอบตัวคันนะพร้อมแม็กหล่อๆไมค์ทอนของสีทองจัดไปเลย
อืม
พาไปชมภายในห้องโดยสาร นะคะสามารถแวะเข้ามาดูรถจริงๆได้ค่ะเราเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง1 ทุ่มเลยภายในห้องโดยสาร ไม่วิ่งอยู่ 5,800 5838พี่ค่ะนะคะเลขสวยมากนะคะ ลงท้ายด้วย 8 นะคะพวงมาลัย power airbag คูณนะคะมาพร้อมกับเกียร์แมนนวล6 สปีดนะ เครื่องเล่นวิทยุ CD นะมีช่องเสียบ USB อุให้ด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะในสไตล์ของคันนี้เลย Toyota Hilux Revo ตัวเตี้ย Z Edition ปี 19 2.4 ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 478,000 บาทนะคะ ได้ปีใหม่สภาพป้ายแดงขนาดนี้นะคะใครที่ตามหาอยู่ก็แนะนำเลย
คันนี้นะคะถูกใจทุกคนไหมทั้ง30กว่าท่าน30ชีวิตนะคะไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเลยนะคะคันนี้นะคะถูกใจใครหรือเปล่า Hilux Revo 19 ไมล์วิ่งแค่ 5,000 กว่าโลผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้มาในราคา 478,000 บาทค่ะคุณลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะออกรถนะคะรับทันทีค่ะเงิน 10,000 บาทนะคะและก็บัตรเติมน้ำมันให้อีก 1,000 ค่ะคุณลูกค้าโอนจองมาได้นะคะคุณลูกค้าทักหาติ๋วเลยใครที่สนใจสำหรับ Revo Z Edition คันนี้นะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะมาคันต่อมาเนี่ยคันนี้ก็เป็นตัว Z Edition เหมือนกันนะคะสีเทาหล่อๆแบบนี้เนาะเผื่อใครแบบชอบโทนสีแบบอารมณ์สีเทาอะไรแบบนี้นะคะต้องคันนี้เลยเป็นรุ่นนะคะเป็นปีเดียวกันแต่ว่าคันนี้เนาะชุดแต่งของเขาจะไม่มีข้างหน้านะเราก็เลยไม่เป็นไรนะคะลดราคา ให้คุณลูกค้าเอาไปติดตั้งเองนะคะสำหรับคันนี้ค่ะคุณลูกค้าราคาอยู่ที่ 458,000 นะคันนี้ 450,000 ค่ะผ่อนถูกลงมาอีกนะคะผ่อนถูกลงมาอีกนะลูกค้านะผ่อนเนี่ยนะคะคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 นิดๆแค่นั้น 8,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะเลือกผ่อนสูงสุดได้7
ผ่อนไม่แพงไม่แพง
ปี นะคะล้อแม็กนะคะแม็กใหม่นะคะแกะกล่องให้คุณลูกค้าเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างนะคะว่าจะสวยโดนใจขนาดไหนค่ะ
อาจจะสวยมากกว่านี้ถ้าทำเกียร์ใหม่คุณพี่มาซื้อรถที่นี่แถมเงิน10,000เร็ว เอาไปแต่งเองเลยค่ะ สวัสดีคุณพี่ฝันอีกไกล จะไปให้ถึงโอ้โห สุดยอด ชมค่ะพี่ขานะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับภายในห้องโดยสารค่ะพี่ขาใน โทนของสีดำนะคะเป็น ชั่นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะฟังก์ชันออปชั่นเหมือนกันค่ะไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะต่างกันตรงภายนอกแหละนะคันนู้นจะเป็นสีขาวคันนี้จะมาโทนของสีเทาต้องบอกไว้นิดนึงว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้ยังไม่ล้างเอามาให้ดูก่อนใครเลยนะใครที่ตามหาค่ะพี่ขาสำหรับรถตัวเตี้ยเอาไว้แว้นไว้แซก็จัดไปเลยนะคะปีใหม่ค่ะปี 19 เลยนะเทียบเท่าป้ายแดงได้เลยสำหรับรถที่นี่คัดเกรดทุกคันค่ะนะแถมมีรับประกันหลังการขายให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ไม่สวยไม่รถไม่ดีไม่เอามาขายแน่นอนช่วงนี้มีรถใช้งานเป็นของตัวเองดีกว่านะสำหรับยุคโควิดช่วงโควิดแบบนี้นะดีกว่านั่งรถสาธารณะเป็นหลายเท่าเลยนะคะแนะนำนะรถราคาเบาๆไม่แพงก็มีจ้ะ
ใช่ค่ะนะคะลองแวะลองมาชมกันได้นะคะเข้ามาแล้วก็บอกว่าเข้ามาหาติ๋วหาบิมก็ได้นะลูกค้านะอ่ะคันนี้เนาะผ่อนเริ่มต้น 8,000 ต้นๆแค่นั้นนะคะคุณลูกค้าสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะอ่ะอยากให้พาไปทัวร์คันไหนอ่ะอีกหนึ่งคันไหนๆก็รีโวแล้วนะคะคันนี้ก็นี่ค่ะเป็น Toyota Hilux Revo แต่ไม่ใช่ตัว Z Edition นะคะใครที่แบบว่าอยากได้รถกระบะตัวเตี้ยแต่ว่าขอแบบประหยัดประหยัดค่างวดหน่อยอยากผ่อนถูกกว่านี้นะคะแนะนำคันนี้นะคะคันนี้เขาจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะถ้ารวมอะไรแล้วก็ประมาณ 7,000 ต้นๆประมาณนี้แหละนะลูกค้านะผ่อนถูกมากนะคะนี้ราคานะคะราคาอยู่ที่ 388,000 นะรถกระบะคันนี้นะคะลูกค้าราคาเท่าเกือบกับรถเก๋งนะคะความคุ้มขนย้ายสิ่งของอะไรได้หมดนะคะคุณลูกค้าคันนี้จะเป็นรุ่นปีนะคะ 2018 ด้วยปีใหม่นะคะล้อแม็กนะคะแถมให้นะลูกค้านะหารถกระบะราคาเบาๆเน้นเป็นตัวเตี้ยอะไรแบบนี้นะคะแวะมาดูค่ะตอนนี้นะคะจอดเรียงกันทั้งหมด3คันนะคะ นอกจากแบรนด์ของ Revo แล้วนะคะเรายังมีนะคะมิตซูบิชิเนี่ยตัวหน้าใหม่นะคะ GLX นั่นเองนะคะเดี๋ยวคันนี้ไปชมภายในคันนี้นะคะชอบแบบเดิมๆเนาะไม่ต้องไปแต่งอะไรนะคะคันนี้
จะคันนี้ก็ฟังก์ชันมาตรฐานของเขาได้เลยนะใครตามหา นะคะแต่ว่าฟังก์ชันมาตรฐานครบครันก็แนะนำคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับภายในห้องโดยสารนะคะมาพร้อมกับระบบไฟฟ้ารอบตัวคันพวงมาลัย power airbag คู่ค่ะเกียร์แมนนวล6 สปีดเนาะ CD MP3 มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยเป็นเบาะผ้า นะคะใครสนใจนะคะ 388,000 บาทเท่านั้นนะคะรถปีใหม่นะราคา 300,000 ไปปลายๆเท่านั้น
มานะจ๊ะมานะจ๊ะรอทุกคนอยู่ อ่ะนะคะมีใครอยากชมรุ่นไหนอีก กันเข้ามาได้นะคะดูแล้วเงียบนะคะ แม่ค้าก็ไม่รู้จะไปยังไงแล้วนี้นะคะแฟนเพจ FC ดูแล้วเงียบกันหมดนะคะทั้ง ทุกท่านค่ะที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะคอมเมนต์พูดคุยกันกับติ๋วได้ขอดูขอชมรถได้นะคะหรือว่าไม่กล้าคอมเมนต์ในไลฟ์สดนะคะแคปหน้าจอแอบแคปหน้าจอเข้าไปสอบถามทางเพจเจ๊คำปุ่นยุทธคาได้เลยนะคะเดี๋ยวติ๋วกับบิ๋มคอยตอบนะคะลูกค้าไม่ต้องคิดว่าเป็นใครที่ไหนนะคะพวกเรานี่แหละนะคะยินดีให้คำปรึกษาจ้า อะน่าจะไม่มีใครอยากชมรุ่นไหนอีกแล้วใช่ไหมมีหรือเปล่า อยากดูรุ่นไหนอีกไหมถ้าอยากดูหัวใจรัวๆมาหน่อยเช็ค หน่อยเร็วนะคะ
เช็คเรตติ้ง รถเข้าใหม่เยอะมากนะคะ อยากไลค์ให้ดูมากแต่ไม่มีคอมเมนต์เลย
ไม่มีจริงๆนะ อะไรที่คอมเมนต์กันเข้ามาลูกค้าใหม่เนาะคุณพี่กิษณพงษ์เนาะนะคะมีพี่ ที่เข้ามานะคะก็ลูกค้าใหม่หนึ่งท่านเลยนะคะเข้ามา ตามกันไว้ด้วยนะคะ เพจเจ๊คำปุ่นยูสคาร์ไว้ให้ติ๋วด้วยเนาะนะคะอยากออกรถนะคะก็มาหาเซลล์ติ๋วได้เลยนะคะที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูสคาร์ประจำอยู่ที่นี่ทุกวันนะคะเจอกัน ได้นะคะลูกค้ามีใครอยากชมรุ่นไหนอีกหรือเปล่าไม่มีนะคะจะขอตัวลาแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับวันพุธนะคะสำหรับวันนี้นะคะติ๋วต้องขอตัวลาไปแล้วจ้า